สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ บี จี อาร์ เช่นเคยครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ วันนี้ผมมารีวิวเกี่ยวกับของ Minecraft นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ เออเจ้าของรายการหนึ่งนะฮะ รู้สึกจะชื่อ Lolly Gamer ที วี นะ น่าจะใช่นะ โอเคครับ มาดูครับ
โลลิเกมเมอร์ทีวีเขากล่าว
ไปไหนแล้ว
นะครับ เรามาดูเซิร์ฟเวอร์ของเขานะกันนะ ก็มีเพื่อนผมอยู่สองคนนะ แล้วก็มีเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะ ก็คือคุณนิกนะ ใช่ป่าวะเนี่ย
เออ
อุ้ย ใครตีกู
<laughs> พอดีผมตีเองครับ
โอ้สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในเกมใหม่ครับ
นี่แน่
เอาไป
นี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาทำชีวิตอยู่เว้ย
ไอ้สัส
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เรื่อง
เอามา
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
เลย อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ต้อง
เอาใหม่นะเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ไปไกลๆเลย
เงียบอ่ะ ติดเงียบแล้วเอนเดอร์แมน
เอา ไม่ได้ด้วย
แล้วตอนนี้
คลิกไม่ได้ด้วย
นี่เราอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ของคุณ
ไม่ให้คิก
Lolly Gamer ที วี นะฮะ นะครับเขาสมาชิกในนี้ครับ โอ พี ในนี้ครับคนตีนทุกคนนะรับรับประกันนะ
เอาเกียนอ่ะ
คนตีนทุกคนครับโดยเฉพาะคนที่ชื่อซิมขับนะครับเนี่ยซิมมี่ขับ
สิ่งนี้
ใครอ่ะ
เอาละครับ
โอเคต่อไปก็
อุ้ย
ผมจะพาเดินทัวร์นะฮะ นี่ครับ
อุ้ย
วิว
โอ้โห
นี่ครับนี่คือรู้ไหมครับคุณคืออะไรครับ
เออจำไม่ได้
นี่เขาเรียกว่า Baygon นะฮะ
มันเป็นรูปปั้นไบคอนนะฮะก็คือเมืองนี้ชื่อเมืองว่า Baygon Town ครับ ไม่มีบทมนต์แมลงสาบแน่นอน
ครับตอนแรกผมอ่านผมก็ตกใจเหมือนกันชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ยชื่อไบกอนนะ
ไบคอนขึ้นลานะไบคอนขึ้นลา
ส่วน
ไบคอน
ในก้อนลาว
นี้ก็อย่าง
ไบไบคอนเป็นเอทฮะ
อ๋อโอเคครับส่วนตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะฮะว่าบวกยีเปอร์เฮงซวยนะฮะ ส้นตีนเนี่ยแค่เห็นหน้าก็อยากเตะนะฮะ ก็เอาไว้คลิปหน้าผมจะพาเข้าประตูวาร์ปนะฮะ ยังไม่อยากวาร์ปตอนนี้
แล้วมึงไม่เข้าแล้วมึงเข้าคลิปนี้ฮะ
ฮะ
แล้วมึงได้ไปไหนเนี่ย
เปล่า ก็คือจะต่อคลิปสอง part สองครับคลิปแรกจะดูทัวร์ๆเฉย
เออ อ๋อทัวร์เฉยๆโอเค
โอเคครับ อันนี้ผมจะพาจุดวาร์ปจุดหนึ่งนะจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญครับเพิ่งสร้างเมื่อวานครับ จากที่ป้ายชื่อบอกครับ Go to sky นี่ครับเราจะไปอยู่บน
โอ้คือสกาย
เราจะไปอยู่บนก้อนเมฆกันนะข้างล่างก็เป็นเมืองเราแล้วฮะ เฮียบันไดอยู่ไหนวะ
ไปบัตรที่จับ นี่
ครับนี่จะเป็นจุดที่จำนะฮะ ตรงนี้นะฮะจะมีบันไดอยู่ครับ
บันจี้จัมป์ปกติเขาต้องมีชื่อไหมครับแต่เซิร์ฟเราพิเศษครับไม่มีชื่อครับ
ครับ
ล่วงแล้วล่วงเลยไม่มีเด้ง
<laughs> ใช่ครับไม่มีเด้งครับมีแต่วาร์ปครับ ลงแล้วลงแล้ว
ลงไว้สิว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่ใจเย็นใจเย็นทีละคน
เฮ้ยเฮ้ยปิดทำไมเนี่ย
ใครอุดรู
จะโชว์นะ
เอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ สามสองหนึ่ง
ใครอุดรูวะ
เจรานิโม เอาลงไปแล้วครับเจรานิโมเอื้อ เป็นไงครับมันเลย
ตาย
เอ้าตายเหรอ
ตายไหม ตายดิ
ถูก ไม่เห็นของผมไม่ตายนะ
แสดงว่าแหลก
ชัวร์ ชิบหาย
งั้นต้องคลิก คลิกก่อน โอเคเข้ามา
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคัดแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปต่อนะ สวัสดีสวัสดีครับครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็กลับมากับไมครับเหมือนเดิมนะรายการ
เอาอีกแล้วเหรอ
บี จี อาร์ ของเรานะฮะ ก็เมื่อกี้นะซึ่ง
วี จีอาร์ ร่วมกับโรลิเกมเมอร์ครับ
ครับเขาเรียกว่าโรลี่โรลี่ บี จี อาร์ ครับ โอ้
เออแล้ว วี จี อาร์ ไม่แนะนำตัวเหรอครับว่าชื่ออะไรผมมาถึงมันก็ วี จี อาร์ วี จี อาร์ อย่างเดียวใครรู้ชื่อมึงครับ
อืมก็ชื่อจริงนะ บี จี อาร์
อ้าว วันติดละ
เล่นตัว
เดี๋ยว
ตีเลย
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันครับ อย่า
ก็วันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้จะพาเข้าจุดวาร์ปต่างๆของที่นี่กันนะฮะ
เดียว โอ้
ก็เดี๋ยวเราไปดูจุดวาร์ปกันเลยครับเริ่มจุดนี้ครับจุดนี้ครับเป็นจุดพิเศษมากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
เจ้า
เฮ้ยใครก็ได้เป็นเพื่อนกูทีกูกลัว
เฮ้ย
เฮียข้างๆมือเนี่ย
อ่ะไปคนเดียวเลยวะ โอ้
พอไปกันเลยว่าอยากออก เทปเว้ย อยากออก YouTube ไปทุกคนเลย
<laughs> มาแล้วครับเฮ้ยเชี่ย นี่ครับจุดวาร์ปครับโอ้ยเชี่ย เกิดอะไรขึ้นไปไปนี่อ้าอ้าอ้าโอ้ตกใจ
มา
อ้าวผมใส่ผมครับกลับมาครับเดี๋ยว
พี่นิก โอพีหน่อยดิ
เดี๋ยวเข้าไปใหม่นะครับโทษทีครับ ตกใจ
พี่นิกอยู่วะเนี่ย
อยู่อยู่
โอพีหน่อย
นะครับมาแล้วครับเฮ้ยเชี่ยอ้าอ้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดมาเพียบเลยไอสัตว์
โอเค ผม เนี่ย
creeper ซอมบี้เฮ้ย
โอ้ยเออ
อู้เชี่ยโอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้โหบัลลังก์กูสัตว์มึงอย่าแย่ง รอดแล้วอู้เชี่ยอู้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 เกี้ยแตกโอ้ไอสัตว์อีดอกอู้หูตายไอ้เหี้ยโอ้ควาย
ตายครับ โด
อู้
โดที่วิ่งมาล่ามาจะตาย
ควายแม่งไฟไหม้เลย
เออ เอง
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ใช้คำหยาบในคลิปแบบนี้ได้ไงครับเนี่ยไม่ดีเลยนะ
อ่าครับทุกท่านก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับความเกรียนของเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเห็นไหมครับเข้าจุดแรกครับคลิปคลิปเอ่อ creeper ซอมบี้อือหือครบชุด ควย
เอ้ยเอาเอาหลุดเอาทำไมหลุดเนี่ย
อ้าวหลุดเหรอ
เพราะ
เออ
เกียร์
เฮ้ยอะไรอ่ะซิ ซิมิครับซิมิครับ ไลฟ์ไลฟ์เดอะเกมพี่เตะเขาเหรอ
เล็บเล็บ
ไม่รู้ว่ามันมันบั๊กอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเข้าจุดวาร์ปจุดที่สองนะครับ
ไม่เป็นไรพี่นี่
เป็นจุดน้ำตกแก้วนะ
ฮะ
เอออันนั้นไม่มีวาร์ปครับ
อ้าว หน้าแตก ขอโทษครับเลย ขอโทษครับ เจ้าของรายการ บี จี อาร์ หน้าแตกครับ อ่ะครับ เอาเท้าเอาเท้าก็ไม่กล้าเข้าครับ
เจอครับอะไรไป
เข้ายาก และนี่นะ นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดของเกมฮะ นี่ครับ ประตูกดอัตโนมัติอ่ะ
อ่านได้แล้วนะครับ You can go out but you can't come in คุณสามารถ
ฮะ นี่ครับ
ออกได้ไม่สามารถได้นะครับ
แหม
You can go out but you can you can't come in you there item no drop นะคือคุณเข้ามาคุณสามารถออกไปได้นะฮะ แต่ว่าคุณไม่สามารถกลับเข้ามาได้อีกครับ คุณตีมากครับพี่
ก็ออก อ่ะ
สีซากเนาะอยากจะเอ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้สัตว์ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้ ไอ้สัตว์นะ
ทำแล้วตกหน้าเอง
โอ้โหต้องตีจริงๆเลยนะ จุดวาร์ปหมดหรือยังครับเนี่ยพี่
วัดน่าจะหมดแล้วนะครับ
โอเคครับมันจะมีอะไรรีวิวต่อป่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปทำระบบของเซิร์ฟกันในคลิปหน้าดีกว่าวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
คลิปเลยมึง
สวัสดีครับพี่